ดอกเข็ม ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดอกเข็ม สีแดงงามงามเลย แดดบดเหรอ อันนี้ทางไปตลาดนัดเด้อพี่น้อง นี่ทางไปตลาดนัด ทางไปตลาดนัด อันนี้ต้นไก่น้อย ต้นไก่น้อยกำลังงาม อันนี้ก็อีกจักหน่อยก็ออกดอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ เบิ่งต้นไก่น้อยยังบ่ทันได้ออกดอกปานใด อันดอกแก้วกำลังสิออกดอก ดอกแก้วออกดอกหลายสุดแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ต้นไก่น้อยงามงามพี่น้อง เบิ่งต้นไก่น้อย เอามาปลูกใส่กระถาง ต้นฝ้ายป้าเดือนได้ตายซ้ำ เอาต้นไก่น้อยมาปลูก ต้นฝ้าย ต้นไหม เห็นเขาเอิ้นต้นนั้น ต้นไหมฝ้าย คือมาต้นฝ้ายไหมนี่ล่ะพี่น้อง ต้นฝ้ายไหมหรือต้นไม้ฝ้าย เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ เสือน้อยบ่ทันมาอยู่หั่น ไปทางไหนเนาะเสือน้อยเนาะ ไปทางไหนเสือน้อย อ่ะ แมว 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 มาเร็ว มาเร็ว เสือน้อยมา อ่ะ แมว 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 มานี่มา มาเร็ว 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 เนี่ย ข้ามทางไปพุ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มึงนะ มันไปพุ้นอีกแล้ว เดี๋ยวไปเอามาก่อน โอ้ เขามากินหญ้า เขามากินหญ้าพี่น้อง มันเขามากินหญ้า เขาข้ามทางมากินหญ้ามาได้แท้ แล้วพอเขามาดูแล้วเขามากินหญ้า มันเขามากินหญ้าพี่น้อง แมวน้อยกินหญ้า โอ้ บ่ได้หญ้าอยู่พี้มาต้นบักใหญ่ แต่พอเขาข้ามมาพี้ดูแล้ว ยามเวลาออกมา เขามากินหญ้า กินหญ้า เขาฮู้จักหญ้ากินอยู่พุ้นมันเบิดเนาะ เขาเลยมาพี้ หญ้าอยู่พี้มีสองสามต้น โอ้ เนี่ยเขากินหญ้าอันนี้บ่ได้ มันเป็นหญ้าอิหยังล่ะพี่น้อง โอ้ เขากินหญ้าอันนี้เบิ่งพี่น้อง แต่พอเขาข้ามทางมา เขามากินหญ้านี่ เจ้าเสือมากินหญ้านี่พี่น้อง เขากินยอดอ่อนๆ เขาย้าน โอ้ โอ้ โอ้ย เขาย้าน มาเสือมา ไปลูกไปกลับบ้านเร็ว มาเร็ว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  กลับบ้านเร็ว เสือ กลับบ้าน เอาเขากลับบ้านก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรถสิเหยียบเขา เขาแฮ่งย้านอยู่ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน โอ้ย เข้าบ้านก่อนพี่น้อง เบิ่งต้นมะกรูดงามงาม ต้นมะกรูดงามคือหยัง อันนี้ การควบแน่นเด้ เอามาปลูกนี่ เพิ่นเขากำลังป่งยอดขึ้นมาอีกพี่น้อง งามงามต้นมะกรูดลงนี่ ต้นมะกรูด อันนั้นต้นผักแป้นอยู่ทางพุ้น ต้นผักแป้น งามคักงามแน่ รดน้ำให้เขาก่อน อันนี้ป้าเดือนเอาแก้วสารพัดนึกมาปลูกพี่น้อง มาปลูกใหม่ ต้นเก่ามันตายอยู่พู้น มันหงำโพด ป้าเดือนก็เลยย้ายมาปลูกใหม่นี่ ต้นแก้วสารพัดนึก ป้าเดือนย้ายมาปลูกใหม่พี่น้อง อันนี้ป้าเดือนขอเพิ่นมาปักชำงามงาม ปักชำไว้พี่น้องงามงาม เดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็ใหญ่ ดอกเป็นพวงเลยล่ะ ป้าเดือนขอเขามา มื้อนี้คือกันขอมาจากบ้านคุณนาย ขอมาปลูก อันหมู่นี้เกิดขึ้นหลายแล้ว ป้าเดือนเอามาชำใส่นี่ งามแล้วพี่น้อง อ้าว เสือน้อย <laughs> เสือน้อย